คนสู้ชีวิตไม่อายทำกิน อดีตข้าราชการครูและเลขาผู้จัดการธนาคาร ผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวสร้างครอบครัว ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณถนนเทศบาลหนึ่งและถนนกรุงศรีใน หลังจากโลกโซเชียลโพสต์แชร์ความอร่อย ของก๋วยเตี๋ยวรถเครื่องที่รสชาติหอม หวาน อร่อย และราคาไม่แพง เพียงชามละ สี่สิบ บาท จอดแวะขายริมทางไปทั่วเขตเทศบาล ให้บรรดาแรงงานห้างร้านได้ออกมาอุดหนุนกันตั้งแต่เช้ายันบ่าย โดยช่วงกลางวันจะเป็นฝ่ายหญิงคือคุณพรนิภาพอกสนิท เป็นแม่ค้าขาย ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำและชื่นชอบความอร่อย ส่วนภาคกลางคืนมีแฟนหนุ่มคือนายประจักษ์พอกสนิทอายุ สี่สิบ ปี อดีตข้าราชการครู ลาออกเพราะอยากทำธุรกิจส่วนตัว ปัจจุบันค้าขาย นอกเหนือจากนั้นก็รับจ็อบงานวงดนตรี เวที เครื่องเสียง ตามงานมงคลต่างๆ ตามแต่ฤดูกาลและประเพณี ในชื่อวงอปองจ๊ะ จุดที่โดดเด่นที่ทำให้ลูกค้าติดใจก๋วยเตี๋ยวจะมีน้ำซุปที่นัว หอม อร่อย แทบจะไม่ต้องปรุงเครื่องเพิ่ม ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองและไม่เหมือนใครในท้องตลาด มีหมูเด้งที่เวลาเคี้ยวแล้วจะนุ่มกรุบๆในปาก และมีรสชาติอร่อย ลูกชิ้นหมูที่เปิดพิสดาร และลูกชิ้นปลาที่นุ่มและอร่อย ส่วนเส้นจะเน้นเส้นที่ความสด เหนียว นุ่ม ยืดหยุ่นดี ไม่มีกลิ่นอับ เส้นทางการเร่ขายเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา เร่ขายตั้งแต่หน้าตะวันแดงสุรินทร์ไปเรื่อยๆ จนถึงสามแยกดองกะเม็ด รถเร่ป๊อกป๊อก วนกลับไปกลับมาอยู่ในเส้นทางเพียงเท่านี้ เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไป จอดขายหน้าร้านตะวันแดงจุดเดียวจนกว่าผับจะปิด
มึงจะทานบ่อยไหม ทานบ่อยไหม เจ้าเนี่ย
ก็เกือบทุกวันเลยครับ
เออเป็นไงรสชาติครับ
ก็ตอบไม่ได้ก็ก็กินได้ทุกวัน
อืม
ก็ใช้ได้เลยดูด้วย
อืม ออกขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ของหนูออกขายสิบโมงเช้าค่ะ
กี่โมงเช้า
สิบโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งแล้วก็จะวิ่งเก็บถ้วยเข้าบ้านประมาณห้าโมง
อืมไปเส้นไหนบ้าง
ก็ เส้นหลักๆก็จะมาเนี่ยค่ะ มาจาก ทางฝั่งโซน หน้าโรงแพทย์แล้วก็จะเข้าไปบขสบขสจะอยู่ช่วงประมาณบ่ายโมงเที่ยงบ่ายโมงกว่าๆ
ตอนนี้มีเส้นอะไรบ้างที่ทำขายทุกวันเนี่ย
ที่ขายมันจะมีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นแล้วก็มาม่าค่ะ
ราคา
ราคาถ้วยละสี่สิบบาทธรรมดาพิเศษก็ห้าสิบบาท
อืม ลูกค้า ขาประจำเยอะไหม
ส่วนมากก็จะเป็นขาประจำค่ะเพราะว่าอันเนี้ยขายมา ยี่สิบกว่าปีแล้วเกือบสามสิบแล้วตั้งแต่สมัยพ่อ
อืม
ไอ้วันนี้เขาเหมาเลี้ยงเนนในที่ปราสาทอร่อย
อืม
อันนี้ก็เหลาค่ะ
เดี๋ยวเขามา
จ้ะ
ไม่ลง <laughs> ประจำพี่ประจำชาตินี่แหละชอบรสชาติไม่ใส่กัญชาถ้าใส่กัญชาแล้วมันจะ
กินประจำไหมฮะ เป็นไงฮะรสรสชาติ อืม
เมา
อืม
อืม
กินทุกวันเลย
ใส่เยอะเลยดิกินทุกวันพี่
อืม
ไม่รู้กินอะไรเนาะขี้เกียจออกไปมันร้อน <laughs> เจ้านี้เขาไม่ใส่กัญชา
อืม อืม
รสชาติแบบดั้งเดิม
ทุกวันไหมฮะ
ทุกวันครับ
อืม
กินทุกวันเลย
บางวันก็
ทานเส้นอะไรครับ
เส้นหมี่ค่ะ
เส้นหมี่เป็นไง น้ำซุปเขาเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ อร่อยค่ะ
อืม
ไม่ต้องปรุงเยอะ
อืม อันนี้มารอเลยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ค่ะประจำ
อ๋อ สีน่าทานเลย
อืม จานเอาไปวางข้างหลังเหรอ รีวิวโดย จานเอาบะหมี่ต้ม
แล้วช่วงนี้คุณชาย
วุ้นเส้น เล็กวุ้นเส้น
อัศววัฒน์พัฒทองกนกจังหวัดสุรินทร์รายงาน